เอาตรงๆนะทุกคน ที่คนอื่นพูดอะไรน่ะไม่ผิดมีแต่ส่งเสริมกันแต่ที่แพรวพราวพูดอะไรคือผิดหมด ให้มันดีแต่ให้มันดีแต่สูนั่นติ มันสิดีแต่สูนั่นบอกกูถามดู ผู้อื่นซัวเบิด มันดีแต่สูนั่นบอก บางเดือนมันก็เหลืออดเด้คนเฮา กูจะโพสอะไรนี่ผิดหมดกูจะแชร์อะไรนี่ผิดหมดเลย แต่ที่สูเฮ็ดนั่นสูเฮ็ดถูกติสูถูกเบิดติให้มันดีแต่พ่อแต่แม่สูนั่นติ แม่นบ่ คนเราเนี่ยมันก็มีขีดจำกัด ที่ผ่านมาฉันไม่เคยพูดอะไร ฉันไม่เคยพูดอะไรเลยคือจบคือจบแต่ไม่ยอมจบก็ โอเคก็ได้ ข้อยก็เมื่อยคือกัน ข้อยก็อยากให้มันจบ เดี๋ยวสิมาจอบตั้งแต่กูหลายสูกูสิแชร์กูสิโพสอีหยังนั่นน่ะ เอาเธอมันก็ขั้นแขว มันโพดไปแล้วมันเกินไป โพดโพคัก กูเฮ็ดอีหยังเนี่ยสิตายเขาไม่จบไม่จบอีหยังกูเฮ็ดอีหยังบ่ที่ผ่านมาบ่ได้อีหยังเลย ฉันไม่ได้จุดประเด็นนะฉันบอกก่อนนะ
แล้วเรื่องคอมเมนต์ในนี้ทุกคนก็ <coughs> ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับทุกคน เพราะว่ามันก็จะแบบมันก็ดูไม่น่ารักอะทุกคน พี่ที่อยู่ <coughs> พี่อยู่ชลบุรีไม่เป็นไรครับปล่อยไปพี่ขอบคุณนะครับพูดด้วยความเป็นห่วง
บางเทื่อเขาก็หนหวยคือกันคนรอบข้างข่อยนี่คือเขาบางเทื่อเขาก็อยากเว้าอย่างหยังได้ปะ เว้าไปมันก็มีประโยชน์แต่พอมันบ่จบอีหลีนั่นนี่น่ะคนก็ออกมาเว้า เขาก็ออกมาพูด ย่าข่อยเว้า ถามว่าคุณงั้นออกมาสินะพูดมันไม่มีประโยชน์หลักฐานอีหยังน่ะข่อยก็มีคือกันแหละแต่ว่าข่อยก็บ่เว้า คิดว่ามีอะไร มันบ่ข่อยบ่มีหยังจะเสียดอกเอาออกมาโลด เอาออกมาโลดถ้าสิเว้าอีหยังถ้าสิเฮ็ดอีหยังน่ะเฮ็ดออกมาโลด ให้มันแล้วไปมันสิได้จบ มันสิได้จบ แต่สิบอกว่ามีคลิปมีหยังน่ะพุ่มหมอกพุ่มไม้อีหยังน่ะพุ่มไม้น่ะบ่จบจักเทื่อ เอาออกมาดูคลิปพุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน เอาออกมา คลิปพุ่มไม้น่ะเอาออกมาดูกูถามไปว่ากูได้สิไปเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่มไม้กูถามดู เอาออกมาอยากเห็น อย่าเว้าซื่อๆพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน อยากเห็น จะเดี๋ยวบอกเดี๋ยว ข้อยก็มีแนวสิเว้าคือกันล่ะ แต่ก็บ่ต้องมาบอกเมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่จะพูดถึงเวลาเดี๋ยวพูดเองไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเสือก ผู้เขาหูเขาเห็นเบื้องหลังเขาก็หูเบื้องหลังเขาบ่เว้าซื่อๆเขาที่ตนลูกหลานที่ตนเด็กน้อย มันสิดีแต่เจ้าของกันติ อันบ่แนวบ่ดีอันแนวเฮาจังซั่นจังซี่นะเว้าไปเบิดอันแนวดีๆของกูก็คือบ่เว้าแหน่ ความดีมันก็บ่เคยมีเลยติ บ่มีเลยบ่ความดีนั่น
ไม่ คือผมพูดตรงๆผมก็อยากให้เป็นส่วนของนางเอกอะครับผมก็เป็นคนที่ เรื่องตรงนั้นก็ให้นางเอก เขาพูดดีกว่านะครับเรา ไม่ได้อยู่ในส่วนตรงนั้น ช่วงนั้นแต่เราก็สัมผัสนางเอกเราก็รู้ว่านางเอกเป็นแบบไหนผมว่ายังเป็นกำลังใจให้กับนางเอกแหละครับแล้วครับก็มีบางท่านอาจจะแบบ มายุ่งมาเสือกอะไรนู่นนี่ผมไม่ได้เสือกไม่ได้ยุ่งหรอกครับถ้าผมเสือกผมยุ่งผมก็ต้องพูดอันนี้ผมไม่พูดผมไม่ยุ่งแต่ผมพูดได้แค่คำว่าเป็นกำลังใจนะมันก็คงไม่ผิดหรอกครับเพราะผมก็อยู่ตรงนี้ แปลกดีถ้าผมไม่ให้กำลังใจนางเอก แต่ผมให้กำลังใจนางเอกแหละครับแล้วก็ ห่วงห่างใจให้ แก ส่วนเรื่องตรงนั้นก็ให้นางเอก พูดคุยครับพูดคุยเองดีกว่านะครับซันก็เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวพอ เพราะว่าผมทำถูกเวลาผมก็อยู่ในส่วนผมแล้วเป็นกำลังใจให้นางเอก บางทีเขาก็จะแบบเฮ้ยใจเย็นๆอะไรเงี้ย
มีอะไรเอาออกมาเลยคุณบอกว่าคุณมีคลิปมีรูปภาพคอยบอกว่าเอาออกมาซะ คลิปรูปภาพในก็คลิปพุ่มใหม่แล้วก็คลิปในรถเอาออกมา เอาออกมา พอสิได้เว้าเธอเดียวให้มันแล้ว ล็อกอินใน MacBook แล้วลืมออก คุณอาจจะลืมนะว่าคุณลืมออกจากล็อกอินใน MacBook ของฉันนะ ฉันรู้หมดนะ ฉันเห็นหมดนะ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยฉันยังไม่ทำลายใครเลย ขอยังบอกเอามาทำลายผู้ใดเลย คุณลืมหรือเปล่า ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook ฉันแล้วคุณไม่ได้ออกนะ คุณไม่ได้ออกนะฉันมีหมดนะฉันรู้หมดนะว่าคุณ อะไรบ้าง ใน MacBook ของฉัน หลังๆมาเพิ่งรู้ตัวแล้วเพิ่งออกไป เพิ่งออก จากระบบ MacBook ของฉันไป ข้อยก็มีเบิดคือกันนั่นล่ะ ข้อยบ่เลือกที่จะเว้าบ่เลือกที่จะเฮ็ดซื่อๆข้อยสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง ฉันจะทำไปเพื่ออะไร ครั้งแรกเลยที่พูดเนี่ย เรื่อง MacBook นี่
ใจเย็น
บางเทื่อมันก็เกินไปเนาะ เดี๋ยวสิบันดีแต่เจ้าของเจ้าของก็ฮู้อยู่แล้วว่าอีหยังเป็นอีหยัง มันสิซัวตะกูน่ะบ่คนน่ะ ในแชทน่ะฉันเห็นหมด อยากทำอะไรอยากพูดอะไรทำออกมาเลยทำออกมาเลยให้มันจบกันซะให้มันจบจบจบไป คลิปเหรอรูปเหรอเอาออกมา เอาออกมาเลย อยากเห็นคือกัน คุณผู้ดีทั้งหลาย ผู้ดี100%บ่เคยซัว จากหัวตัว นี่ไงมีอะไรในพุ่มไม้ครับเนี่ย กูก็อยากเห็นเหมือนกันมีอะไรในพุ่มไม้ อยากเห็นเหมือนกัน บ่จบ ปัญญาอ่อน ที่บอกว่าพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะ ปล่อยคลิปมา ปล่อยออกมาเลย รอ อยากเห็น มันเกินไป ทุกคนไปเลื่อนดูไทม์ไลน์นะคะที่ผ่านมา พี่ปกป้องน้องมาตลอด พี่ปกป้องน้องมาตลอด ไม่เคยมีคลิปไหนหรือคำพูดไหนที่มันไม่ดีเลย ตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ปกป้องตลอด ความดีมันบ่มีเลยบ่ ความดีมันไม่มีเลยเหรอ ความดีน่ะพูดบ้าง คนเขาด่าเขาตุ้ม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 เนี่ย บางทีมันก็ต้องออกมาพูดบ้างในมุมที่ฉันเป็นแม่ของลูกไหม ความดีกูก็บ่มีเลยตี ไปเลื่อนดูไทม์ไลน์เลยที่ผ่านมาทุกๆอย่าง มาคุยกัน มาคุยกันจบแล้วแยกย้ายกันไปทำมาหากิน มาคุยกัน มานั่งคุยกันเนี่ยนั่งคุยกันก็ได้นี่ ไอ้มีคนกลางมานั่งเนี่ยมานั่งคุยเนี่ย เมื่อคุณพ่อนายห้างก็บอกว่า คุยกันดีกว่าค่ะมาคุยกันให้มันจบ ให้มันเหลือเพียงแค่ว่าพ่อแม่ลูก ให้มันจบ แยกย้ายกันไปทำมาหากิน มันเสียเวลาทำมาหากินให้มันจบให้มันแล้วบ้านเมืองเขา เลิกลากันไปเขาบ่ได้มาเห็นมายอมแย้มยุ้มยิ้ม แบบจังซี่ให้มันจบจนมันแล้วกันไปมานั่งคุยกันซะเอาจังใดก็ให้มันจบไป คนที่แซ่นี่ดา ย้อนไปดูคลิปตอนที่หนูทำบุญให้แม่นะหนูบอกว่า แฟนคลับหรือเพจใดก็ตามที่ทำเพจมาเพื่อที่จะโจมตีเขาให้หยุด แต่ พอคนของคุณด่าฉันคุณกลับสนับสนุนกัน คุณกลับไปสนับสนุนกัน อย่าบอกว่าไม่สนับสนุน ในแชทมี ข่อยฮู้เบิดแต่ข่อยบ่เว้าซื่อๆสนับสนุนกัน ทั้งที่ผ่านมาหนูก็บอกตลอดว่าถ้ารักแพรวนะอย่าไปโจมตีเขา อย่าไปโจมตีเขาอย่าไปปั่นอย่าไปอีหยังให้หยุด ตอนที่หนูทำบุญให้แม่หนูก็เคยพูดแล้วหนูคลิปนั้นหนูเคยพูดแล้ว เศร้าซะเศร้าซะเศร้าซะต่างคนต่างหยุด ยุติ แต่ในเมื่อเจ้าบ่เซาสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด เพราะฉะนั้นมานั่งคุยกันซะ มานั่งคุยกันซะสิเอาจั่งใด ให้มันแล้วให้มันทั่วเรื่องมันก็จบกันมาแล้วเป็นปีแล้ว แล้วมันก็มีคนแชทมาหาหนู แล้วก็มีโน่นนี่นั่นหลายอย่าง ที่หนูจะพูดก็ได้ ถ้าหนูจะโจมตีเขาหนูแคปแชทหรือใน MacBook ที่มันอยู่ใน MacBook หนูเนี่ย ส่งให้เพจนั้นน่ะ ไปโจมตีเขาก็ได้ถ้าหนูจะทำแต่หนูไม่ทำเนี่ยหนูนั่งดูกับน้องก้อยเนี่ย ก้อยกับอยู่น้ำข่อยนี่ก้อยเป็นคนเปิด MacBook นี่นั่งอยู่น้ำกัน ทุกคนยังยอมใจฉันเลยว่าทำไมฉันไม่ทำฉันไม่ทำฉันจะทำทำไม ถ่าคุยขอถ่าคุยขอถ่าเคลียร์ทุกประเด็นเจ้าสิบอกหยังจะบอกออกมาเลยเรื่องที่ดินคือกันมาเลยบอกออกมาเลยมาเปิดใจคุยกันมาคุยกันเบิ่ง สิเอาจังใดก็เอา จะเอายังไงก็เอา คนนอกใจมีสิทธิ์มาพูดเรื่องนี้หรือเปล่า คุณรู้ได้ยังไงว่าไทม์ไลน์ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร คุณรู้ไหม คุณหูบ่ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย คุณรู้ ตื้นลึกหนาบางซ้ำใด มันสิอยากเริ่มใหม่อยู่ติคนน่ะ มันจะอยากเริ่มใหม่อยู่เหรอ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกติดสองคน มันสิอยากเริ่มใหม่อยู่ติ กูถามมึงดู มึงหูได้จังใดไทม์ไลน์ชีวิตเขามาแบบใด มึงมานอนใต้เตียงกูติมึงจังสิหู มึงเคยรู้อะไรไหมล่ะ มึงจะสิมาตัดสินคนอื่นนะว่าเขาเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ มึงรู้จริงแค่ไหนก่อน แต่ละเพจเนี่ย แต่ละเพจที่แบบต้องการข่าวต้องการกระแสพยายามทักมาหาข่อยจังสันจังสี่จังสี่จังสันข่อยก็บ่เคยไปบอกไปคุยอิหยังกับเพจใด ที่เขาไปโจมตี พ่อของลูก เขาทักมาหาข่อยข่อยก็บ่เคยไปบอกอีหยังกับเขาเลย มีแต่พวกคุณที่โจมตีฉันว่าฉันไปสร้างเพจขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตี พ่อของลูกอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันสาบานเลยไม่มี ถ้าฉันจะทำอย่างนั้น ง่ายมากเพราะว่าข่อยมีเบิดใน MacBook ข่อย เรื่องนี้ไม่เคยพูด เขาลืมออกจากระบบคือหนูนี่หูเห็นเบิด ในแชทใน MacBook เนี่ย ถ้าข่อยจะเฮ็ดนะ แต่ฉันก็ไม่ทำ ข่อยก็อยากให้มันจบไป แต่ในเมื่อมันบ่จบอ่ะโอเค มาคุยกันให้มันแล้ว แยกย้าย แยกย้ายกันไปทำมาหากิน ให้มันแล้วมันทั่ว มันเหลืออดเด้คนน่ะ มึงลองมาเป็นกูบ้าง มันพวกที่เม่นๆด่าเนี่ย มึงลองมาเป็นกูจักมือบ่ ก็ไอ้พวกที่มีข่าวเป็นกระแสโน่นนี่นั่นไปด่าเขานั่นสู้ดีซ้ำใด สู้ดีแล้วบ่ ดีซ้ำใดจังไปเม่นวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้เบิ่งสภาพเจ้าของก่อนมันไม่มีใครดี 100% หรอก กระแสที่ผ่านมาเนี่ยข่อยโอ้ถามว่าดราม่าบางคนแบบเป็นห่วงแม่ว่าอย่าพูดเลยอย่างนั้นอย่างเงี้ย แม่นข่อยเว้า หรือสิบ่เว้ามันก็ด่าข่อยอยู่ดี ดราม่าอยู่ดีถึงจะพูดหรือไม่พูดมันก็ดราม่าอยู่ดี แต่มันดีแต่สู คุยฉันบอกเลยนะว่าฉันคุยกับนายห้างแล้วคุย พ่อยายคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรคุณเอามาคุยกันให้มันจบ ให้มันจบให้มันแล้วไป ลูกมันต้องเติบโตมันต้องมีชีวิตข่อยก็ต้องมีชีวิตใหม่ของข่อยเจ้าก็ต้องมีชีวิตใหม่ของเจ้า ให้มันแล้วมันน่ารำคาญ ยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มสิหรืออย่างหรือต้องการเอากระแสไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ ถ้าบ่ได้คิดว่า ฉันเป็นแม่ของลูกหรืออย่างกะซางอ่ะ คิดเห็นหน้าลูก อ้าวที่มึงทำล่ะมึงมีความรู้สึกดีกับมึงไม่สงสารลูกเหรอ อ่ะมึงรู้ได้ไงว่าก่อนหน้านี้กูเจออะไรบ้าง กูรับรู้อะไรบ้าง มึงรู้หรือยัง มึงหูละติอันซุ่มเม่นๆนี่ อันพวกวิพากษ์วิจารณ์นี่ ตอนี่เยอะมาก ชีวิตข่อยก็ต้องทำมาหากินข่อยก็เบื่อกับดราม่าแต่ละมื้อแต่ละรายวันเนี่ย แฟนคลับทักมาเป็นห่วงแม่แพรวอย่างนั้นอย่างนี้อู้หนูขอบคุณหลายๆบางคนทรงนั้นทรงนี้แม่แพรวเห็นหรือยังเห็นหรือยัง แยกย้ายกันแล้วสูแยกย้ายกันซะ รอคุยรอเคลียร์ให้มันจบ ก็หาว่าแซะกันไปกันมาโน่นนี่นั่น นั่งคุยกัน หรือจะเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรเลยก็ได้ เรื่องที่เรื่องทางน่ะบอกมาเลยสิเอาจังใด ถ้าคุณมั่นใจว่า อ่ะนั่นแหละเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้มีประเด็นต่อ ข่อยก็ฮู้เลยล่ะว่า มันไม่จบ มันต้องมีต่อไปไปพร้อมณวันนี้ฉันพร้อมทุกอย่าง